หากพัดลมที่บ้านของท่านมีอาการเหล่านี้ พัดลมหมุนอืด หมุนช้า หมุนแล้วหยุด อาการเหล่านี้มีทางแก้ แก้ได้ แก้ง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ตั้มพาเลาะนะครับ อยู่ในช่วงของรายการซ่อมเองได้บายตั้มพาเลาะนะครับ วันนี้เราก็มาแก้อาการเบื้องต้นกันนะครับ เนื่องจากว่าพัดลมตัวนี้นะครับผมได้มีลูกค้าเอามาให้ผมทำการซ่อมบำรุงนะครับ เนื่องจากว่ามีอาการหมุนอืดนะครับ กดสวิตช์แล้วหมุนอืดนะครับ หมุนอืดหมุนช้า หมุนแล้วหยุดนะครับ มีเสียงคางอืดอืดนะครับผม ตามที่เห็นในคลิปเลยครับผมทำการแกะรื้อนะครับ แล้วก็มาดูนะครับนี่ครับทำการเช็คดูว่ามันหมุนอืดหมุนช้ายังไงนะครับนี่ครับดูจากสภาพร่องรอยนี่ขาดการบำรุงรักษานะครับผมขาดการ maintenance นะครับ ดูจากคราบฝุ่นคราบอะไรเกาะตามแกนนะครับผมพัดลมพวกนี้นะผมส่วนมากนะครับ ถ้าเกิดอาการแบบนี้นะครับ จะเกิดจากการสกปรกของพัดลมนะครับผมเกิดจากคราบน้ำมัน มีฝุ่นมีอะไรเข้าไปเกาะแล้วเกิดเป็นอาการไหม้นะครับผมแกนไหม้น้ำมันไหม้นะครับผมจะทำให้มันหมุนอืดน้ำมันมันเหนียวนะครับผมน้ำมันเลี้ยงแกนมันจะเหนียวนะครับผมมันจะมีแผ่นซับน้ำมันนะครับ อยู่เป็นแผ่นสักหลาดนะครับซับน้ำมันอยู่ตรงหัวกะโหลกของพัดลมทั้งสองด้านนะครับนี่ครับเราจะสังเกตได้จากแกนนะครับ จะมีคราบเหนียวๆรอยสึกจากบูชนะครับผมถ้าจะให้ดีนะครับผมหรือลูกค้ามีงบประมาณขึ้นมาหน่อยนะครับ เราจะอัปเกรดเป็นลูกปืนนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นลูกปืนแบบไหนผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ถ้าเราอัปเกรดเป็นลูกปืนนะครับผมมันจะมีความลื่นนะครับผมหมุนลื่นไม่กินแกนนะครับ ไม่กัดแกนพัดลมนะครับ แกนพัดลมจะไม่สึกเนื่องจากว่าตัวบูชนะครับ มันจะหมุนไปนะครับ จะหมุนไปพร้อมแกนนะครับ แต่ตัวที่หมุนเสียดสีก็คือลูกปืนนะครับผมลูกแบริ่งข้างในลูกปืนอีกทีนะครับผมจะทำให้พัดลมเงียบนะครับ หมุนเงียบไม่เกิดเสียงนะครับ ไม่เกิดเสียงรบกวนนะครับทำให้พัดลมเงียบแล้วก็หมุนลื่น อายุการใช้งานก็จะเยอะขึ้นนะครับผม แต่ตัวนี้นะผมลูกค้าไม่ประสงค์ที่จะเปลี่ยนลูกปืนนะผมก็เลยทำการรื้อแล้วก็ล้างระบบนะครับผมล้างแผ่นสักหลาดอัดน้ำมันเข้าไปใหม่นะครับผมนี่ครับมันก็จะลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับผม ท่านผู้ชมลองทำตามคลิปผมได้เลยนะครับผมแก้ไขได้ง่ายๆ ผู้หญิงผู้ชาย ท่านหญิงท่านชายทำได้หมดนะครับทำได้ง่ายๆนะครับ แต่ข้อควรระวังคือควรในการปฏิบัติงานทุกครั้งคือต้องถอดปลั๊กนะครับผม อาจจะเกิด ไฟดูดได้นะครับ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ประกอบคืนเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนยังไม่เข้าใจก็เปิดดูซ้ำได้นะครับทำตามขั้นตอนที่ผมได้ทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ข้างต้นนะครับผม ว่ามีการทำยังไงบ้างล้างตรงไหนนะครับ ถ้าไม่สะดวกแกะก็สามารถใช้น้ำมันซอเน็กหรือน้ำมันเบนซินอะไรก็ได้นะครับล้างล้างล้างตรงแกนตรงบูทนะครับผมตรงที่มันมีการเสียดสีนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ มันก็จะลื่นนะครับ สามารถ ใช้ไปได้อีก นานเหมือนกันนะครับ อยู่ที่การบำรุงรักษานะครับ อยู่ที่สภาพแวดล้อมด้วยว่ามีฝุ่นมีอะไรเยอะไหมนะครับ ถ้าไม่มีฝุ่นมีอะไรก็จะอยู่ได้นานนะครับ แต่ถ้าตรงไหนฝุ่นเยอะก็ฝุ่นก็จะเข้าไปเกาะ ก็จะเกิดอาการเดิมๆขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือหมุนอืดหมุนช้าเหมือนเดิมก็ ทำการล้างเหมือนเดิมนะครับ ทำการแกะออกมาเป็นทะเนนนะครับบำรุงรักษาโดยการล้างฉีดน้ำมันเหมือนเดิม ถ้าจะให้หายขาดเลยคือเปลี่ยนลูกปืนเหมือนข้างต้นที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ มันจะอยู่ได้นานนะและลูกปืนที่ผมสั่งมาใช้นะครับ จะเป็นลูกปืนชนิดพิเศษนะครับผม มันจะเป็นซีลเขาเรียกว่าซีลเหมือนซีลซิลิโคนอะไรสักอย่างนะครับ มันจะทนความร้อนนะครับ ไม่ใช่ลูกปืนแบริ่งที่เรา ใช้กับรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้มันจะมี อายุการใช้งานที่นานขึ้นแล้วก็เงียบนะครับผมทนต่อการสึกหรอนะครับ เสียงมันจะเงียบเป็นพิเศษนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยกว่าบูทนะครับ แต่ว่า ใช้ทนทานแน่นอนครับ ใช้ทนใช้ทานใช้นานยันลูกบวชเลยครับผม ถ้าใช้ลูกปืนตัวนี้นะครับ หากท่านผู้ชมติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมจะเข้าไปตอบให้นะครับ เมื่อทำเสร็จประกอบเสร็จก็จะหมุนแบบนี้เลยครับ ลื่นปี๊ด ลมแรงมากครับ คลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ไปแก้ไข พัดลมที่บ้านของท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมตั้มพาเลาะวันนี้กับช่วงซ่อมเองได้บายตั้มพาเลาะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ